สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ผมเอ็มจากช่องบักหวดซาวนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ แนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อการตั้งค่าแอปกลอง Drums XD นะครับ Drums XD เป็นแอปกลองที่ผมใช้ประจำนะในการ cover กลองในช่องของผมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่านะครับแอปกลองตัวนี้นะจะมีอยู่บนแค่ App Store เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะครับไม่สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่ทำให้โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ Android ก็มีแอปกลองเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นแอป Real Drum นะ ผมว่ามันก็เป็นแอปกลองที่ดีแล้วก็คนโหลดใช้กันเยอะมากนะครับ แต่ก็เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน Drums XD ตัวนี้กัน ตั้งแต่การโหลดการตั้งค่าอุปกรณ์กลองต่างๆ ในรูปแบบฉบับของผมเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะ เชิญรับชมกันในคลิปกันได้เลยนะครับ Let's go อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Drums XD นะครับ Drums มีตัว S ด้วยนะ แล้วก็ XD แบบนี้นะครับ กดค้นหาก็จะเจออยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะ มันเป็นเวอร์ชั่นของ iPhone นะครับ จะมี สอง ตัวนะครับ ก็คือแบบฟรีก็คือเวอร์ชันนี้ แล้วก็แบบเสียตังค์จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ผมได้โหลดลงไปใน iPad ผมแล้วนะครับ ส่วนข้อแตกต่างนะ ระหว่างเจ้าตัวฟรีแล้วก็เจ้าตัวเสียตังค์นะครับ อันดับแรกเลยก็คือว่า preset ตรงนี้ครับ มันมีถึง สิบเอ็ด preset ด้วยกันที่เราจะตั้งรูปแบบของกลองของเราเอาไว้นะครับ แต่เจ้าตัวฟรีนะ มันตั้งได้แค่ สี่ preset เท่านั้นนะครับสองนะครับ ข้อจำกัดของตัวฟรีนะ ก็คืออุปกรณ์กลองนะครับ ทั้งหมดมันเตรียมมาให้เรานะครับ มีตั้ง สิบเก้า ชุดด้วยกันนะ แต่ว่าตัวฟรีนะครับ มันใช้ได้แค่ Jazz Acoustic Jam Kit แล้วก็ Studio นะครับ มันก็คือ preset กลองที่มันเตรียมมาให้ สี่ เซตเนี่ยครับสามนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงกลองได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากเปลี่ยนเสียง snare ตัวนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ File Manage อย่างนี้นะ สมมุติผมหาเสียงตัวอย่างสักเสียงนะครับ add เข้าไปนะที่ snare เนี่ยครับ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงของกลองเราได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูเจ้าตัวเวอร์ชันเสียตังค์กันเลยดีกว่านะครับ กลองชุดนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมใช้ประจำในการ cover ในช่องของผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือที่สุดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูวิธีการตั้งค่ากลองชุดนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับ เลื่อนมาด้านขวาแบบนี้นะ แล้วก็ไปตรงไอคอนตรงนี้นะครับ กดบวกที่ตรง เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ แท็บเมนูข้างบนนะ ผมจะปิดไว้หมดนะครับ พวกนี้ครับ Stove นะ Spotlight Smoke อะไรพวกนี้ครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะตาลายนะครับเวลาเล่น ปิดไว้หมดนะครับ ไปที่เมนูบวกตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สอง เมนูด้วยกันก็คือ create new set แล้วก็ duplicate this set นะครับ duplicate this set นะครับ ก็คือการ copy กลองชุดปัจจุบันนะครับ ไปสร้างชุดกลองชุดใหม่นะครับ แต่วันนี้นะครับเรามาสร้าง new set กัน ทำการตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งว่า log หนึ่ง นะครับ นี่เราได้ชุดกลองของเราขึ้นมา หนึ่ง ชุดแล้วนะครับ เปลี่ยน background นะครับ มาตรงที่แปลงสีตรงนี้นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ background ก็เลือก ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาเลือกอุปกรณ์กลองกัน ไปที่สตูดิโอนะครับ ผมจะใช้ bass drum ของชุดนี้นะครับ สองอันนะครับ ทอมด้วยนะครับ ทอมหนึ่ง ทอมสอง แล้วก็ floor tom นะครับ ride ด้วยนะครับ ตัวนี้ ต่อไป snare นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จะเจอคำว่า snare ตรงนี้นะครับ ผมใช้ตัว สิบหก นะครับ snare ตัวนี้ hi-hat นะครับ ใช้ตัว Classic Rock ก็คือตัวนี้นะครับ hi-hat ใช้ สอง อัน ต่อไป Splash นะครับ จะใช้ของตัว Epic ตัวนี้ Velvet Rocket ตัวนี้ แล้วก็ Monster ตัวนี้ Sharp Clash ผมใช้ตัวนี้นะครับ หมายเลข เจ็ด แล้วก็หมายเลข หก นะครับ เจ็ด จะอยู่ขวา หก จะอยู่ซ้ายนะครับ China ก็คือหมายเลข สี่ ตัวนี้นะครับ Cowbell ใช้ตัวนี้ โอเค ลำดับต่อไปเรามาจัดกลองกันเลยดีกว่านะครับ bass drum ไว้ตรงนี้ snare นี่จะเรียงลำดับไซส์หน่อยนะครับ เพื่อให้ดูสวยงาม มันก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะเพื่อนๆ <laughs> ตรงไหนว่า hi-hat hi-hat อยู่สองฝั่งนะครับ อันนี้ก็หมุนแบบนี้ ไม่ใช่ นี่สเปซ ผมว่าไม่เอานี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราต้องการลบนะ ก็แค่เลื่อนมาตรงรูปถังขยะตรงนี้นะครับ ทิ้งไป เอาคร่าวๆนะครับ เอาหลักๆที่ใช้กันบ่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ จะเอาไปปรับแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ข้อดีของ Drums XD ก็คือตรงนี้แหละครับ มันสามารถย้ายไปตามตำแหน่งที่เราชอบนะครับ ไฮแฮทเอาไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาตีมันจะได้ไม่หลุดไปโดนตัวอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าเสียงมันดังไปนะครับ เราต้องมาลดเสียงมันลงอีก ไฮแฮทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไลท์ ฉาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉาบนะครับ มันอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม แล้วก็ปรับเสียงให้มันสมจริงหน่อยนะครับ โดยการเลื่อนมาด้านขวาประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพนไปด้านซ้าย ประมาณนี้ อีก option หนึ่งนะครับ ที่ใช้บ่อยก็คือเจ้าตัว choke ตัวนี้นะครับ มันเป็นการหยุดฉาบให้เสียงมันสั้นนะ โดยการใช้ สอง นิ้วนะครับ ตีไปครั้งแรกแล้วก็ประกบ สอง นิ้วแบบนี้นะครับ ด้วยความเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน splash นะครับ ก็เบาเสียงลงเหมือนกัน ด้านซ้ายก็แพนเหมือนกันนะครับส่วนทอมนะครับ ทอมซ้ายผมก็จะแพนนิดๆ ตัวกลางไม่ต้องทำอะไรนะครับ เหมือนผมจะตั้งผิดนะครับ อันนี้มันคือ floor tom นะ อันนี้ก็คือทอมสองนะครับ โอเค เจ้าตัว floor tom นะครับ ผมจะปรับเสียงลงต่ำนิดนึงนะครับ Cowbell นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ เช่น เราอยากให้เสียง snare เราสูงหรือว่าต่ำกว่านี้ครับ ก็มาปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ ปรับได้ทุกอุปกรณ์นะครับ เสียงของมันแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ส่วนเอาเพลงเข้ามาในแอปนะครับ ก็เข้าไปที่บวกตรงนี้ แล้วก็ import music นะครับ ก็จะมีเพลงที่อยู่ในเครื่องเรานะ เราก็เลือกมา สมมติเราผมเอาเพลงนี้เข้ามานะครับ ก็กดเลือกเพลงแล้วก็เล่นนะ แล้วก็ตีตามนะครับ ส่วนเวลาที่เราตีตามเพลงหรือว่าซ้อมอะไรแบบนี้ครับ มันไม่สะดวกใช่ไหมที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ เราสามารถติ๊กเลือกที่ dock ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมาโผล่เมนูข้างนอกตรงนี้นะครับ เวลาเราต้องการเดินหน้าถอยหลังของเพลงนะครับ ก็เลื่อนเอาสะดวกนะครับ แบบนี้ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูฟันเฟืองตรงนี้ เมนูมิกเซอร์นะครับ ก็จะมี metronome metronome ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือระดับเสียงของมันนะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือ drum drum ก็คือกลองของเรานั่นเองนะครับ เสียงของกลองนะ ต่อไปก็คือ music นะครับ music ก็คือเพลงที่เรานำมาใส่ในแอป เวลาที่เราตีเนี่ยแหละครับ ส่วนนี้ก็คือเสียง master นะครับ ก็คือเสียงรวมทั้งหมดของแอปนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ไม่เคยใช้ หน้าต่างที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ metronome นะครับ ที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ส่วนเมนูฝั่งซ้ายนะครับ Real Play ก็คือมันจะสมจริงมากขึ้นนะครับ กลองเวลาที่เราตีลงไปครับ มันจะมี dynamic ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับ สองระดับเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะปิดไว้นะ ผมว่าค่อนข้างเวลาตีนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะควบคุมยากนะครับ ผมปิดไว้นะครับตรงนี้ ส่วนเมนูข้างล่างนะครับ เมนู Effect นะ เป็นการปรับจูนเสียงของกลองของเราอีกทีนึงนะครับ อันแรกนะครับก็คือ Reverb นะ การปรับเสียงนะครับ ให้เสียงกลองของเรามันไม่แห้งไปนะครับ ผมปรับไว้สุดเลยนะครับ Echo นะ ผมปิดไว้นะครับ ผมว่าเสียงมันไม่ work เท่าไหร่นะครับ Single เสียงก็จะแปลกๆนะครับ Low Pass ผมปิดไว้หมดเลยนะครับ เปิดแค่ Reverb แค่นั้นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับ ผมจะเปิดไว้แค่ Require Swipe to Unlock อันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เปิดไว้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาเราตีใช่ไหมครับ ถ้ามือเราไปโดนรูปประแจตัวนี้ครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้ใช่ไหมครับ ถ้านิ้วเราไปโดนแบบนี้ มันจะไม่เลื่อน มันจะไม่เปิดออกมานะครับ มันต้องใช้นิ้วเลื่อนขวาแบบนี้ มันถึงจะเปิดนะครับผม ส่วนอันอื่นนะ ผมปิดไว้หมดเลยนะครับ ถ้าเปิดไว้ผมว่ามันดูเลอะเทอะไปนะ ก็ใครจะเปิดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับการนำเข้าไฟล์เสียงไปทำการตัดต่อในเครื่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีโปรแกรม iTunes ก่อนนะสำหรับใครที่เป็น Windows นะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมานะครับ โอเค ก็ทำการเสียบ iPad ต่อเข้ากับเครื่องนะครับ เข้าเครื่องคอมนะ ลำดับต่อไปนะครับ ก็เข้าไปที่ iPad ไปที่ไฟล์ Sharing นะ แล้วก็แอป Drums XD ไปที่โฟลเดอร์ Recording นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ทำการเซฟนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมเซฟไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ ผมจะไม่เซฟทับนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตัดต่อนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ในการตัดต่อนะ ก็คือโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา โอเคนะครับ นี่ก็คือไทม์ไลน์นะครับ ที่เราจะทำการตัดต่อกันนะครับ track แรกนะครับ อันนี้จะเป็น track วิดีโอที่ได้จากกล้อง iPhone นะครับ มันก็จะมีไฟล์ภาพนะ ข้างล่างก็จะเป็นไฟล์เสียงที่ได้จากกล้องวิดีโอ iPhone นะครับ track ที่สองนะครับ จะเป็นไฟล์เสียงที่เอาออกมาจาก iPad นะครับ track นี้นะ track ที่สามนะครับ จะเป็นเพลงต้นฉบับนะ จะอยู่ตรง track นี้นะครับ ก็เอามารวมกันนะครับ เลื่อน track เสียงให้มันตรงกันนะครับ
แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวได้ใน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงนะครับ หรือว่าผมสอนไม่เข้าใจนะครับ inbox มาทางเพจผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะ ใครต้องการให้ผมแนะนำเรื่องอะไรนะครับ เม้นไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปหน้านะครับ ใครเม้นอะไรหรือว่าผมจะทำคลิปสอนอะไร รอติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ